แกง เครื่องใน แกงไก่ อันนี้แกงอะไรครับ
แกงเนื้อวัว
เอาข้าวราดแกงเนื้อเท่าไหร่ครับ
40 บาท
นะ นี่อยู่ร้านหน้าสถานีนะครับ รถไฟเทพาครับนะครับ feelthai นะครับ FEELTHAI ทำแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวคนดูดคลิปไปนะครับเจอปัญหาคนดูดคลิปก็ ใส่ตรงนี้ไว้เลยฮะ วางไว้นี่เลย ก็อย่าลืมติดตามเนาะ <laughs> อันนี้ Nasi gula daging นะ Nasi gula daging ก็ ข้าวแกงเนื้อนะครับ40 บาท เขาให้น้ำพริกกะปิมาด้วย อร่อยครับอันนี้เป็น มันกะทิเนี่ยจะแตกต่างจากแกงภาคกลางของเรา นะ อร่อย ใส่หน่อไม้ นี่ร้าน มุสลิมนะครับอยู่ตรงหน้าสถานีรถไฟ เทพาฮะจังหวัดสงขลาร้านข้าวแกง เท่าไหร่ดีฮะ ลองน้ำพริกกะปิก่อน อร่อย พริกกะปิอร่อยมากครับ เขาให้มาฟรีนะครับแถมกับอาหาร จะดังแล้วครับเริ่มมีแมวมามอง ผมชอบแกงเนื้อแถวเนี้ย ก็เก็บบรรยากาศนะมาฝากกัน นี่ก็ ตอนเช้าวันอาทิตย์ครับ อร่อยดีครับ ถ้ามีคนขี่จักรยานแล้วก็ไปตลาดกันมั้งครับ เอา เราพบกันใหม่นะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube กับเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันมาปักใต้ นะครับ ลองหาร้านแกงมุสลิมทานครับอร่อยมากกันเลยว่าแกงเนื้อนะฮะ นี่ครับที่หน้าสถานีรถไฟเทพาอำเภอเทพาครับผม สวัสดีครับ